มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ชื่อก็ไม่เพราะ ไปที่ไหนใครก็ฟังแล้วบางคนก็ขำเมื่อได้ยินชื่อ บางคนโยมเคยเป็นไหม บางคนได้เปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวปีนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ บางคนเปลี่ยนมาแล้ว4ชื่อ5ชื่อ เพราะโดนทักว่า ชื่อมีอักษรเป็นกาลกินีบ้าง ไม่ถูกโฉลกบ้าง ดวงชะตาจะตกบ้าง ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วดวงจะดี ปีใหม่เปลี่ยนชื่อกันดีไหม ถ้าเราเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตจะดีขึ้นไหม แม้แต่อาตมาโยมก็ทักนะ เอ๊ะ พระชื่อพระบัวเรียนเป็นชื่ออย่างนี้ อักษรตัวนั้นเป็นกาลกินี น่าจะเปลี่ยนนะ ชะตาชีวิตจะดีขึ้น โยมเขา ทักมาจากนั้น พระสมัยครั้งพุทธกาลก็มี ชื่อไม่เพราะก็เลยไปหาพระอาจารย์บอกพระอาจารย์เปลี่ยนชื่อให้ผมหน่อย ผมไม่ชอบชื่อนี้เลย ท่านก็เลยให้เดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อว่าเราจะไปเปลี่ยนชื่ออย่างไรดี ชอบชื่อไหนไปเลือกมา บางคนไปชื่อชอบชื่อว่าชำนาญ คนชื่ออะไรชื่อชำนาญ แต่ มาเจอครั้งนี้กลับบ้านไม่ถูกหลงทาง จะไปทางนู้นก็ไปไม่ถูกไม่รู้ทางอยู่ตรงไหน แต่ชื่อชำนาญนะ เอ๊ะ ไม่เห็นเหมือนชื่อเลย ไอ้คนหนึ่งชื่อว่าชื่ออะไร เศรษฐี แล้วเป็นไงบ้าง โอ้ย วันนี้ข้าวไม่มีจะกินเลย ไปรับจ้างที่ไหนเขาก็ไม่จ้าง ชีวิตเขาขัดสน ไอ้คนที่ตายนี่ชื่ออะไร ชื่อยืน ตายแล้ว ชื่อยืนก็ตายไปแล้ว ชื่อมี ถามหาอะไรก็ขาดหมดทุกอย่าง กลับมาหาพระอาจารย์บอกโอ้ยผมเอาชื่อนี้แหละครับ ชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ คนที่ไม่เป็นไปตามชื่อเยอะแยะ ชื่อรวยก็จน ชื่อ ไม่เป็นไปตาม ที่ตั้งไว้สักอย่างเลย ชื่อชำนาญก็หลงทาง ชื่อเศรษฐีกับไม่มีจะกิน ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราก็ตายจากมันไป ช่างมันเถอะ ชื่ออะไรก็ชื่อนี้แหละ จม เพราะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พูดเกี่ยวกับกรรม เราจะชื่ออะไรก็ตาม ถ้าเราเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนดี มีความสามารถ ชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราเป็นชื่อ ดีๆ นะ ชื่อประเสริฐ อยู่ในคุกก็เยอะแยะ อยู่ข้างนอกก็มี เป็นพระก็มา เป็นพระก็มีนะ เป็นโจรก็มี ชื่อเดียวกันนี่แหละ แล้วโจมว่า โยมชื่ออะไรดี เปลี่ยนดีไหม ถ้าถามอาตมา อาตมาบอกว่าไม่เปลี่ยนหรอก ชื่อยังไงก็ชื่ออย่างนี้แหละ เรามาเปลี่ยนกรรมดีกว่า พูดดี ทำดี คิดดี อะไรๆก็จะมาหาเราทั้งหมด สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เจริญพร